สามสิบกันยายนนี้นะคะ ก็รู้จัก X สามสิบเก้า จากการแนะนำของคุณสุภาพเพื่อนรักเนี่ยค่ะ เนาะ โดยส่วนตัวเนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบทานยานะคะ เวลาเจ็บป่วยนี่ก็จะจะพยายามไม่ทานยาให้มันหายเอง หาวิธีการ ทุกอย่างเพื่อเพื่อไม่ให้ตัวเองได้ได้ทานยา แต่ ก็ สุดวิสัยตอนนั้นรับงาน ทั้งงานวัณโรคแล้วก็งาน ยาเสพติดสองอย่างด้วยกันก็ทำให้เกิดความเครียดนะคะความเครียดแล้วก็ นอนดึกบ้าง แล้วก็ทานทานเค็มเนาะแล้วก็ชอบทานผลไม้รสหวานนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่ค่อยออกกำลังกาย ก็เลยทำให้ มีปัญหาเรื่องของ ความดันโลหิตสูงนะคะ จึง จำยอมต้องทานยามาสิบปีนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็มานั่งคิดว่า คนไข้เนี่ย ที่เราเห็น ที่คลินิก ซี ซี ดี เนาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง คนไข้เนี่ยก็เยอะขึ้นทุกวันแล้วคนเดิมๆ ก็ ไม่เห็นมีใครที่จะหยุดยาได้เลยนะคะ ก็เลยมานั่งคิดตัวเองว่าสงสัย เราอ่ะก็จะต้องเหมือนที่ผู้ป่วยเขาเป็นอยู่ตอนนี้คือจะต้องรักยาแล้วก็ต้องเพิ่มยาแล้วก็ในอนาคตเราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ ไตนะคะที่ ผู้ป่วยที่ทานยาเนี่ยก็จะมีปัญหาตรงนี้นะก็เลยมาทบทวนตัวเองใหม่ปรับพฤติกรรมตนเองนะคะ จนกระทั่ง สามารถที่จะลดยาได้แล้วก็ตอนนี้ก็หยุดหยุดยาความดันมาได้สี่ปีแล้วนะคะ พอดีมาเจอคุณสุภาพเนี่ยก็เลยใช้ X สามสิบเก้า ร่วมด้วยนะคะ ความดันตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เรื่องของการนอนหลับก็ดีเนาะเพราะว่า ใช้ ใช้อีออนตอน กลางคืนนะคะมันช่วยให้นอนหลับสบายหลับลึกแล้วก็ ผ่อนคลายมากเลยนะคะ ก็ปัญหาเรื่องของความดันก็หมดไปนะคะตอนนี้ แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เป็นมาเกือบสิบปีเช่นกันก็คือเรื่องของ อาการปวดบ่าไหล่นะมีอาการตึง ตึงแข็งตรงบ่าไหล่นะคะ ก็เมื่อก่อนก็ ใช้วิธีการ นวดแผนไทยนะคะก็ให้เขานวด ก็คนนวดเขาจะบอกว่ามันบ่าไหล่เรานี่จะแข็งตึงมากเลย ต้องบอกก่อนว่าที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่า ตนเองเป็นพยาบาลแต่ไม่ได้เป็นพยาบาลที่ฉีดยานะคะเป็นพยาบาลให้คำปรึกษา ผู้ป่วยเนาะที่มีปัญหาเรื่องของสิ่งสารเสพติดทุกอย่างเลยนะยาบ้าสุราบุหรี่อะไรทุกอย่าง ตอนทำงานก็จะใช้ นั่งเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยได้ ลุกไปไหนนะคะก็จะนั่งทำงานแล้วก็จะนั่ง หน้าคอมด้วยนะคะต้องลงข้อมูลอะไรพวกนี้นะคะ หลังจากให้คำปรึกษาแล้วก็ต้องมาลงข้อมูล ค่ะก็ตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตรงนี้นะคะ หลังจากที่คุณสุภาพแนะนำใช้ X สามสิบเก้า นะคะ เอ่อตอนแรกๆเนี่ยอาทิตย์สัปดาห์แรกเลยตั้งแต่วันแรกเลยที่ที่แตะไปเนี่ย ปวดปวดมากขึ้นนะบ่าไหล่นี่จะปวดมากขึ้น โอ้ก็บ่นกับคุณสุภาพบอกโอ้ปวดไม่ค่อยไหวแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่ยอมทานยานะคะก็อดทนค่ะ แต่พอตอนกลางคืนที่เราแปะ อีออนนะคะมันทำให้เราผ่อนคลายอาการปวดก็ลดลงด้วยนะก็เลยหลับได้นะคะค่ะก็เลยใช้อย่างเงี้ยค่ะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปอาการปวดค่อยๆลดลงนะคะ อาการปวดตอนกลางวันเนี่ยที่ตอนที่เราแปะนะคะแปะ X สามสิบเก้า เนี่ยตรง ซี เจ็ด นะ มันปวดวันแรกนี่ปวดมากเลยนะ วันที่สอง สาม สี่ ห้าก็ยังปวดอยู่มันจะค่อยๆลดลงหลังจากหนึ่งสัปดาห์เป็นต้นไปก็ดีขึ้น ก็เลยใช้มาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยลดลงประมาณอาการปวดลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ ก้อนที่บ่าไหล่นี่ก็ ลดปริมาณลดลดขนาดลงเนาะคนนวดก็จะบอกว่า บ่าไหล่มัน ก้อนที่แข็งเนี่ยมันก็ลดลงเวลาเขาปวดเนี่ยเขาจะรู้นะขนาดของก้อนนะที่ที่มันเป็นก้อนแข็งที่บ่าไหล่นะ ก็จะลดลงจน ดิฉันก็อดทนนะในการใช้ X สามสิบเก้า มาเรื่อยๆจนเดือนที่สองเดือนที่สามตอนนี้เนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่ อาการปวดเนี่ย ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เรื่องของการนอนหลับก็ดีดีทุกคืนเลยนะไม่มีฝัน โชคดีที่ตนเอง ชอบนั่งสมาธินะคะมันก็เลยทำให้การนอนหลับเนี่ย ช่วยให้เราหลับได้ลึกด้วยนะคะเรื่องของสมาธิแล้วใช้อีออนร่วมด้วยนะคะ ก็เป็นผลดีต่อสุขภาพนะคะ ค่ะก็ขอบคุณ สำหรับ แผ่นกดจุด ไลท์ของ lifewave นะคะ X สามสิบเก้า แล้วก็ อีออน ค่ะตอนนี้ก็ ใช้สองตัวนี้แล้วก็ ที่จริงซื้ออะไรนะของอาราบิด้ามาด้วยนะมีอาราบิด้าแล้วก็มี อ่าเซเลไนท์ด้วยนะแต่ว่ารอว่าเวลาที่อ่า มัน มันกลับไม่ค่อยดีก็จะลองใช้ดูนะคะ ค่ะสำหรับปัญหาของตัวเองอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของต้อกระจกนะจอประสาทตาเนี่ยเริ่มมีปัญหา ก็คือมีแสงระยิบระยับเวลา ลืมตาเนาะมันก็จะมีแสงเป็นบางครั้งนะเพิ่งเป็นมาได้เดือนเดียวนะก็รีบไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าจอประสาทตาเริ่มเสื่อมนะแล้วก็ให้ยาหยอดตามา ในช่วงที่เราใช้ x สามสิบเก้า พอดีนะมันก็เลยทำให้อาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็ไม่มีแสงระยิบระยับแล้วนะพอสายตาก็รู้สึกว่ามันมันแจ่มชัดขึ้นนะมันสว่าง มองอะไรเนี่ยไม่ขุ่นมัวเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะ ค่ะก็ ที่จริงมีปัญหาหลายอย่างเลยทั้งกรดไหลย้อนทั้ง อ่าอะไรอีก มีหลายหลายอย่างเนาะแต่วันนี้ขอแชร์ขอแชร์แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่สนใจฟังนะคะค่ะ